อาหารเช้าฝ่ายจิตในเช้านี้จากพระวาจา พอแบ่งเป็นสองส่วนนะ ส่วนที่หนึ่งก็คือคำพูดของพระอาจารย์ คำพูดของพระเยซูเจ้านั้นทั่วไป เวลาที่พระองค์เทศสอน พระองค์ก็มักจะใช้สภาพแวดล้อม ใกล้ๆหรือบางทีก็ใช้เรื่องราวในอดีตคำสอนจากพระธรรมเก่าหรือนิทานทั้งหลายที่ชาวยิวเขาก็คุ้นเคยอยู่แล้ว เพื่อมาสอนพวกเขา ในวันนี้พระองค์พูดถึงเรื่องของเครื่องหมายนะ อันนี้ก็จริง เวลาที่ พูดถึงเครื่องหมาย ชาวยิวนี่ แสวงหาเครื่องหมาย มีพูดในพระคัมภีร์จริงนะ ไอ้คำว่าเครื่องหมายนี้อาจเป็นได้ที่จะหมายถึงปรากฏการณ์และอัศจรรย์นะ พวกคนไทยเราแสวงหาเครื่องหมายไหมถ้ามองจากมุมมองนี้ พ่อก็ว่าเหมือนกับชาวยิวนะ พวกเราคงได้ยินคำว่าไทยมุงเนาะ <laughs> ออกมาในลักษณะคล้ายๆกันอยากจะเห็นอะไรที่มันตื่นเต้นอยากจะเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงอยากเห็นอะไรที่มันใหม่ๆแต่ก็ไม่ได้เข้าใจความหมายที่อยู่ลึกๆเบื้องหลังอันนั้นคือจุดบกพร่องละ พระเยซูเจ้าถึงเปรียบเทียบตำหนิพวกเขา ชาวยิวรู้เรื่องของโยนาดีไหมดีนะดีพวกเขารู้เรื่องโยนาโยนาถูก ขึ้นมาเทศสำหรับชาวนิเนเวในอดีตแล้วชาวนิเนเวก็กลับใจต่อมาโยนาก็ถูกปลาวาฬกลืนไปเรื่องราวต่างๆพวกนี้ได้รับการสั่งสอนตั้งแต่เป็นเด็กพวกเขาจำได้ดีแต่ มันสิ่งหนึ่งซึ่งพระเยซูเจ้าเหมือนกับตำหนิหน่อยก็คือว่าแล้ว ความหมายที่อยู่เบื้องหลังของการเทศสอนของโยนาหรือแม้แต่โยนาอยู่ในท้องปลาวาฬ3 วันแหละพวกท่านไม่คิดเลยว่ามันหมายถึงอะไร พระเยซูเจ้าอยากจะสอนพวกเขาในมุมมองนี้นะ คือว่าพระองค์เป็นโยนาใหม่ โอเค พระองค์มาเทศพระองค์มาสอนพระองค์มาทำให้พวกเขากลับใจแต่ดูเหมือนพวกเขาไม่สนใจ นั่นแหละคือคำตำหนิของพระองค์นะ ประการที่สองโยนาใหม่นี้ ไม่ได้เข้าไปอยู่ในท้องปลาวาฬ3 วัน แต่อยู่ใน ที่ฝังศพอุโมงค์ฝังศพ3 วัน เขาไม่เข้าใจแน่นอนเพราะตอนที่พระเยซูเจ้าพูดนั้นพระองค์ยังไม่สิ้นพระชนม์ สรุปก็คือว่าพระเยซูเจ้าเป็นเครื่องหมายสำหรับพวกเขา แต่พวกเขา ต้องการความตื่นเต้นต้องการอะไรที่แปลกไม่ได้ต้องการความหมาย เอาละ ทีนี้กลับมาใกล้พวกเรา คนไทยของเราชอบอะไรที่เป็นเครื่องหมายชอบอะไรที่มันเคลื่อนไหวชอบอะไรที่มันตื่นเต้นชอบอะไรที่มันสนุกสนานแต่ก็ไม่ค่อยได้ถามว่าแล้วมันมีความหมายอะไร อันนี้ก็จริงเหมือนกันเนาะ สิ่งที่พ่ออยากจะบอกในเช้านี้ก็คือว่ารอบกายของเรามีเครื่องหมายมากมายนะ แต่ในเครื่องหมายเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของปรากฏการณ์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ ตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของโปสเตอร์หรือไม่ว่าจะเครื่องแบบไอ้รูปแบบที่มันปรากฏมาในมือถือของพวกเราล้วนเป็นเครื่องหมาย แต่เครื่องหมายเหล่านั้น เป็นอัศจรรย์ไหม บางคนก็บอกว่าวันนี้ได้ข่าวดีก็อาจจะเป็นอัศจรรย์สำหรับเขา แต่พ่ออยากจะบอกกับพวกเราแบบนี้ในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระองค์ว่าเครื่องหมายเหล่านั้นมันมีแบ่ง คุณค่า เป็นมากกลางน้อยต่างกันนะ เครื่องหมายที่พวกเราควรจะใส่ใจและให้เวลาเครื่องหมายเหล่านั้นต้องชี้ไปถึงองค์พระเยซูเจ้าผู้เป็นโยนาใหม่ พระเยซูเจ้าเป็นโยนาสำหรับเรา เครื่องหมายในปัจจุบันนี้ ต้องชี้กลับคืนไปสู่พระเยซูเจ้าเพราะพระเยซูเจ้าเป็นคนที่เริ่มต้น สิ่งที่เรียกว่า New Testament ก็คือ พันธสัญญาใหม่ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ พระเยซูเจ้าสำคัญยิ่งเครื่องหมายรอบกายเราไม่ว่าเขาจะบอกว่าน่าสนใจตื่นเต้นปาฏิหาริย์อะไรก็แล้วแต่ มองดูและชั่งใจดู ถ้าหากว่ามันชี้ไปถึงองค์พระเยซูเจ้า ก็จงใส่ใจหาความหมายถ้ามันไม่ได้ชี้ไปถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ลืมมันไปเถิดบอกตัวเองว่ามันไร้สาระนะ และสุดท้าย ตัวของพวกเรานี่เป็นเครื่องหมายไหม เป็น ศิษระกางเขนแห่งจันทบุรีเป็นเครื่องหมายของพระคริสต์เจ้าไหมเป็น ศิษย์แห่งจันชีวิตนักพรตนักบวชของพวกเราที่เข้ามาดำเนินชีวิตในฐานะผู้ติดตามพระองค์ที่จันทบุรีนี้เป็นเครื่องหมายที่ชี้ไปถึงองค์พระเยซูเจ้าไหม เป็นและไม่เป็น ตัวนี้เป็นคำถามนะเพราะฉะนั้นที่เราควรที่จะตรีตรองในวันนี้ก็คือไอ้คำว่าเครื่องหมายนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงพระองค์ที่อยู่ห่างไกลหรือเครื่องหมายที่เป็นไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยแต่ว่ามันชี้ไปโน่นชี้ไปนี่หรือชี้ไปที่พระเยซูเจ้าและใกล้เราตัวมาเราอีกนิดหนึ่งแล้วฉันล่ะเป็นเครื่องหมายไหม ถ้าเราบอกว่าใช่ฉันก็เป็นเครื่องหมายแล้วเครื่องหมายคนนี้มันชี้ไปที่ใด นั่นก็คือสิ่งที่อยากจะแบ่งปันในเช้านี้นะครับ